สวัสดีครับน้องๆ ช่วงพี่ไบรีวิววันนี้นะครับ พี่ไบจะมารีวิว Disney Descendants นะครับ ซึ่ง <laughs> เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับรุ่น Genie Chick นะครับ กับตัวนี้นะครับ ที่เป็น Exclusive Toy R Us นะครับ เป็นตัวคู่ Maleficent นะคะ กับตัว Mal นะฮะก็
เอาตัวไหนก่อนดี ตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัว Exclusive ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ออกมาก่อนรุ่นนั้นนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นคู่ซึ่งเป็น Exclusive ห้างนะครับ Toy R Us ที่อเมริกาเท่านั้นนะครับใน <laughs> นะครับ
นี้ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวมอลกับแม่เขานะครับ ซึ่งเป็นรูปจากตัวซีรีส์เออจากตัว movie นะครับ
เพราะว่าตัวตัวซีรีส์จะเป็นการ์ตูนนะครับ เห็นได้ข่าวมาว่าตัว movie เนี่ยจะทำภาคสองแล้วด้วยอ๋อ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นมอล เป็นเอ่อมาจากเกาะที่สาบสูญนะครับมาเรามาลองแกะดูกันดีกว่าว่าด้านในเป็นยังไง เรียบร้อยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า คือตัวเมาเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องรีวิวอะไรมากแล้ว เพราะว่าจะเหมือนกับตัวที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีพวกอ c เซสซอรี่ให้มากกว่านะครับ แต่แต่เมาตัวนี้ไม่มั่นใจนะว่าตัวนั้นมีลูกไม้สีดำหรือเปล่า แต่ตัวนี้มีลูกไม้สีดำด้วย นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คล้ายๆกันนะ ผมก็สวยเหมือนเดิมแน่ผมสวยมาก แต่ว่าตัว Maleficent นะครับ นี่สวยมาก คือเมคอัพสวยมากนะครับ อ่ะ ให้ดูก่อนนี่ ตัว เขานะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ เลื่อมๆนะครับ สีดำนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีแผงคอด้วยนะ แผงคอเหมือนกับ Evil Queen เลยนะครับ นี่ อันนี้ชุด ชุดจะออกเป็นสีม่วงๆนะครับ ม่วงดำนะ คอนเซปต์เขา อันนี้เป็นรองเท้านะ เป็นรองเท้าบูท บูทไม่ยาวมากนะครับ แล้วก็มีนี่ไม้เท้าคทาของเขานะครับ และที่สำคัญนี่มีไฟตัวนี้ด้วยมีแบบว่าเป็นเวทมนต์แบบเป่าฟูออกมานะครับ ตอนใช้เวทมนต์นะครับ โดยรวมสวยมากเลย มากับแม่หน้าแทบไม่ต่างกันเลยว่านั้นหน้าเหมือนแบบวัยเดียวกันเลย หรือเปล่า สวยทั้งคู่นี่แต่ว่ามาเขาจะดูอ่อนโยนกว่าเห็นไหม แต่ว่าตัวตัว Maleficent หน้าเขาจะแบบ มีความร้ายมากกว่าอ่า rotten to the core <laughs> นะครับ โอเค มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นมอลเหมือนกัน มอลนี่ถือว่าเป็นตัวละครที่ ท็อปฮิตมาก เด็กๆชอบมอลกันมากๆเลยนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยจะออกอ่าจอแดนด้วยที่ว่าเป็นลูกของจีนี่นะครับ แต่ว่ารอบนี้ยังไม่ได้มา แล้วก็จะมีตัวอีวี่กับตัวอีกตัวหนึ่งไม่มั่นใจว่าเป็นลูกของใคร แต่ว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อตัวออกสีแดงๆหน่อยนะครับ
มาแกะให้ดูเลย ชื่อว่า Genie Chic นะครับ ก็บ่งบอกได้เลยว่าชุดจะต้องเป็นแบบเออจีนี่จีนี่จีนี่หน่อยเนาะนี่
ปึ๊บให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่สวยไหมสวยไหม สวยมาก เมคอัพสวยมากนะครับ จะมีเขาเรียกว่า เป็นเหมือนรัดเกล้านะครับ สีทองนะฮะต้มหูเป็นแบบนี้ เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปหัวใจนะ สีทองแล้วก็มีหัวใจตรงกลางเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้ชุด เลื่อมๆที่กระโปรงสวยมากนะครับ แต่ว่าใส่เลกกิ้งมาด้วยสีม่วงนะครับ เพราะว่าคอนเซปต์ของเมาก็ต้องเป็นชมพูม่วงนะ นี่คงคอนเซปต์แล้วก็มีพวก accessory ต่างๆนะครับ แต่ว่าจะทาด้วยสีเขียว นะครับ นี่รองเท้าเป็นแบบนี้ สีม่วงทองนะครับ นี่ ตัวนี้ไม่ได้มี stand มาให้นะครับ เห็นสังเกตมือไหมอ่า มือเป็นแบบ สวยไหมล่ะ เออ แล้วก็มีข้อนะครับ มีข้อต่างๆ เหมือนแบบว่าพวกตัวที่เคยนำมารีวิวให้น้องๆดูกันแล้วนะครับ ก็วันนี้มีมารีวิวเล่นๆ มีการ์ดด้วย มีการ์ดด้วย ไม่รู้ตัวนี้จะเป็นการ์ดอะไรนะครับ ต้องรอดูในซีรีส์ เพราะว่าตัวนี้มาจากในการ์ตูนนะ เพราะรูปข้างหลังเป็นในการ์ตูนแบบนี้นะ นี่ นะครับ ก็ลองไปหาการ์ตูนดูนะครับ รู้สึกจะเป็น channel ของ Disney เขาเป็นคนลงเองเลย นะ หรือว่าติดตามได้ใน Disney Club เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นช่อง Disney Channel นะครับ วันนี้มารีวิวให้ดูเป็น น้ำจิ้มน้ำจิ้มสองตัวนะครับ ถ้าเกิดน้องๆนะครับ สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOPs นะครับ หรือว่าสามารถติดตามโปรโมชั่นดีๆ ได้ทาง ไลน์ Official นะครับ โดยการ แอท PONYTHSHOPs นะครับ ยังไงเจอกันเทปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ